ชาวเน็ตรู้สึกผิดหวังที่คอนเสิร์ตในปูซานของวง BTS จัดสถานที่เล็กเกินไป สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อต้นสัปดาห์นี้ค่ะ ทาง HYBE Labels ได้ยืนยันว่าวง BTS จะจัดคอนเสิร์ตระดับโลกที่ปูซานค่ะ เพื่อช่วยเหลือเกาหลีใต้นะคะ ในการเป็นเจ้าภาพ World Expo 2030 ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่สมัครเป็นเจ้าภาพ World Expo นะคะครั้งต่อไปในปี 2030 ซึ่งก็จะควบคู่ไปกับประเทศรัสเซีย อิตาลี ซาอุดิอาระเบีย และยูเครน วง BTS นะคะได้รับเลือกให้เป็นทูตของการโปรโมทระดับชาติค่ะ World Expo 2030 ปูซาน แล้วก็จะโปรโมทในเมืองปูซานนะคะด้วยคอนเสิร์ตระดับโลกในเดือนตุลาคมนะคะ ก็คือในปีนี้ ตามรายงานของสื่อในปูซานนะคะกำลังพิจารณาให้ท่าเรือบุกฮันค่ะ เป็นสถานที่หลักของ World Expo 2030 ปูซาน หรือสนามกีฬาปูซานเอเชียค่ะ ซึ่งก็เป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตในเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวเน็ตเกาหลีใต้หลายคนค่ะ ก็รู้สึกผิดหวังที่สถานที่จัดคอนเสิร์ตปูซานครั้งแรกของ BTS ในรอบ 3 ปี ที่มีความจุค่อนข้างน้อยค่ะ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์สำหรับการจัดคอนเสิร์ต ชาวเน็ตหลายคนนะคะ ต่างก็แสดงความคิดเห็นกันว่า ถ้าพวกเขาเชิญ BTS มาที่ปูซานเพื่อโปรโมทโปรเจกต์สำคัญ พวกเขาก็ควรจัดสถานที่ให้เหมาะสมไม่ใช่หรอ หรือถ้าโลกเห็น BTS แสดงว่าสถานที่เล็กแบบนี้ พวกเขาก็จะเห็นว่าปูซานไม่ค่อยมีอะไร บางก็กล่าวว่าเมื่อเทียบกับกรุงโซล ปูซานเป็นเมืองที่มีข้อจำกัด และสถานที่เล็กไปไม่สร้างความประทับใจให้ผู้คนนะ หากปูซานเป็นเจ้าภาพ World Expo พวกเขาต้องทำให้ใหญ่กว่านี้ หรือไม่ก็กลับบ้านไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตามที่คอมเมนต์เกาหลีค่ะ ที่สถานที่จัดคอนเสิร์ตของวง BTS ในปูซานนะคะว่าเลือกสถานที่เล็กเกินไปนั่นเอง ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ